คุณตากปาคลุสลูคุณตาคลตลูคุณตาขยากุลูสลูคุณนา
เป็นโอสถ
ยูคนุสนูคุนุตนูคุนุสนูคุนุสนูคุนุตนู
หลายพันปีแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะตกมา ซอยมนุษย์โลกเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ยูคนุสนูคุณตาคลตลีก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 ล
โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ี ยูคนุสนูคุนุตนูคุนุตนูคุนุตนู
เดี๋ยวแอดสิเอา วิดีโอประกอบให้เบิ่งเนาะค่ะคนที่เพิ่นมา
ยูคนุสนูคุนุคนุสนูคุนุคุนุสนีคนีคนี
กินโอสถแล้วเพิ่นเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ยูคนูสนูคุณตากปาคลูสลูคุณตาขยาคุนูสนูคุณตาขยาคุนีคนี
หนูดีคลอดลูกเป็นไม้นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ยูคนูสนูคุนุตนูคุนูสนูคุนุตนูคุนูคุนู อีคนูสนูคุณตาขปาคลุสลูคุณตาขยากุดีกะลีกะล
มันผู้ใดได้ไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้เอาเข้าตู้เย็นก็บ่เสียเนาะตาเนาะ
ี ยูคนูสนูคุณตาขปาคลุสลูคุณตาขปา
ก็ก็คือว่าบ่มีบูดบ่มีเน่าค่ะพี่น้องค่ะอยู่จักปีก็อยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ
ยูคนุสนูคุณตาขมาคนุสนูคุณตาขมาคณิสนีคนีคน
เป็น โอสถวิเศษีว่าเข้าไปพี่น้องค่ะผู้ใดได้ไป
ยูคนูสนูคุนุสนูคุนุตนูคุนุตนู
กินนี่รุ่น
ยูคนุสนูคุณตาขปาคลีคลีคุรุสลีคลีคลีคุนี
ครูบาอาจารย์เป็นฤทธิ์ดวงนี่พี่น้องเอ้ยได้ใส่ผ้าอนามัยเนาะค่ะสันมาฮอดสามสี่ เทื่อนี่หายเป็นปิดทิ้งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อหาย
ยูคนูสนูคุณตาขปาคายกรุสลูคุณตาขปาคายคลี
บ่ว่าสิเป็นเบาวอกเบาหวานความดันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ยูคนุสนูคุณตาขปาคลุสลูคุณตาขมาคลีคล
อัมพฤกษ์อัมพาตค่ะพี่น้องคะถ้าได้ยาไอ้โอสถสั้นเลิศนี่ไปนี่โห
ี ยูคนูสนูคุณตาขปาคลุสลูคุณตาขปาคลุสลีคลีคนุสลูคุณตาขปา
บ่อยากสิบรรยายพี่น้องค่ะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเดินทางมาหาเพิ่นเองสิได้รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ยูคนุสนูคุนุสนูคุนุสนูคุนุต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 นู
ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ยูคนุสนูคุณตาขปาคลิสลูคุณตีคลิสลีคลีคลีคนูสนูคุณตา ยูคนุสนูคุนุสนูคุนุตนูคุณตาขปาขเยกลูสลูคุณตา ยาคุณนูสนูคุณนาขยาคุณนีขมาคนุสนูคุณตาขปา ยาคุณนาขยาคุณนีขมาขยาคุรูครุสลูคุณนุตนูคุณนุตนู
ตาฝ้าตาฟางมันนั่นค่ะพี่น้องค่ะ
ยูคนุสนูคุณนุสนูคุณตาขปาคนีคนีคน
พอได้ อ่าสันพอีได้กินยาพอได้กินโอสถนี่เข้าไปเท่านั้นล่ะ
ยูคนุสนูคุณตาขปาคลุสลูคุณตาขปาคลีคล
แจ้งจางปังพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแจ้งจางปังเลยเด้อสำหรับผู้ตาฝ้าตาฟางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ี ยูคนูสนูคุณตาขมาคนุสนูคุณตาขปา
พุทธคุณบ่ต้องเว้าถึงค่ะพี่น้องค่ะพุทธคุณบ่ต้องเว้าถึง
ยูคนูสนูคุณนาขยาคุณนูสลูคุณนาขปาคลูสลู
สำหรับโอสถ หลายร้อยปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ยูคนูสนูคุณตาขยาคุณนีขมาคนูสนูคุณตายูคนูสนูคุณนุตนูคุณนูสนูคุณนุสนูคุณนุตนู ยูคนุสนูคุณตากปาขยากรูสลูคุณตายูคนูสนูคุณตากปาขยากรูสลูคุณตากปาขยากรูสลูคุณตากมาขยาคุณนูสนูคุณนู ยูครุสลูคุณตากปากายกรุสลูคุณตายูครุสลูคุณนากมากายกรุสลูคุณนากมากปะครุสลูคุณนากมากายกรุสลูคุณนากมากายกรุสลีกลียูคนุสนูคุณตากปากายกรุสลูคุณตากปากายกรุสลูคุณตายูครุสลูคุณตากปากายกรุสลูคุณตา ครับผมก่อนที่กระสันอธิษฐานเอาเด้อครับไผปวดแข้งปวดขาปวดเหนียปวดโต๊ะเป็นโรคเป็นไข้อิหยังอธิษฐานเอาให้ช่วงให้เศร้าอิหยังอธิษฐานเอาครับผมตาบ่เห็นหูเห็นหุงปวดแข้งปวดขาอธิษฐานเอาเด้อครับ
อ่าโรคไข้
แต่ว่าอยากได้ผัวหลายผัวสินใส่ซอยบ่ได้เด้อครับผม
โอ้ซอยแต่โรคไข้ไข้เก็บเนาะสินไส้เนาะ
ครับผม
อ่าโอ้เอาค่ะให้ผู้ใดเป็นอิหยังก็ให้อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หาตื่มอยู่บ่ได้
หาตืม <laughs> หาตืมนั่นตัวเนาะสินไส้เนาะวันนี้อ่าวันนี้ขอส้มบารมีอ่าจักห่อนั่นนั่นสินไส้เอาเอาห่อใดก็ได้เอาห่อห่อที่เพิ่นอ้วนๆตุ้ยๆในจักหน่อยก็ได้
เออเอาไปซะ
ครับผม
อืมให้
ยะตาลูกุตตะกัปปะคายะกุรุสลูกุนตะกัปปะกะรุสลูกุนตะกัปปา
อืม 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 อืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่
อยู่คนุสนุคุนุสนุคุนุต
อืม
อืม
นุคุนุตนุ
โอ้
โอ
อันนี้ทวีโสค้รับผม
นี่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ทวีโชคเด้อค่ะพี่น้องค่ะอ่าทวีโชคนี่ค่ะ
ทวีโชค โอ้
อืม
หนูดีคลอดลูกเป็นไม้เนาะ
ค่ะอืมทวีโชคนี่น้องทวีโชค
ป๊าดน้องทวีโชค
ค่ะ อันนี้บ่ว่าไม้ธรรมดาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อไม้ที่เพิ่นอ่าเบิดอายุไขเนาะค่ะ เพิ่นตกออกมาเนาะค่ะ ให้เป็นยาวิเศษหรือว่าโอสถวิเศษเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เป็นโอสถวิเศษนี่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ อ่า ผู้ใดเป็นอีหยังอธิษฐานเลยพี่น้องค่ะเศร้าท่านตาพี่น้องเอ้ยเศร้าท่านตาเนาะค่ะ ที่นี่ที่เดียวหนูดีคลอดลูกเป็นไม้ค่ะ พี่น้อง ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ
ในอุยที่เพิ่นมามื้อวานเพิ่นมาเพิ่นปวดแข้งปวดขาคันมือคันมือแล้วเพิ่นคุยเล่นน้ำลูกน้ำหลานเพิ่นสั้นน้ำมนต์มีสัญญาน้ำลูกน้ำหลานตอนกลับไปไอ้ที่เบาขึ้นเด้อเนาะเดี๋ยวมารอบหน้าเอาเขามาตบสู่ซันเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเพิ่นว่าติลูกอืม
ครับผมที่เพิ่นมาเมื่อวานนะครับ
อืมอืมค่ะ
เพิ่นมามารอบนี้เพิ่นเอาบักฮุ่งเอาเหนียวตำบักฮุ่งมาให้ลูกให้หลานเดี๋ยวมารอบหน้าเอาเขามาตอนเด้อเพิ่นว่า
โอ
กันมีโซ้กมีใส่เดี๋ยวบักฮุ่งหน่วยใหญ่มาให้ซันกับเอาบักฮุ่งนี้ ม่วงนะครับผม
อืม อืม
เพิ่นว่าบักม่วงมื้ออึดเพิ่นว่าอยู่เมียงวังเพิ่นลูกหลานว่าเออแม่นตาครับเหนียวลูกหลานมัก
อืม อืมอืมเอ่อแนวเสียบเนาะสินใส่เนาะ
ครับผมก็เพิ่นเอามะพร้าวมาให้ลูกหลานซัดนำเลย
ค่ะ
มาคาเดสลูคุณนาคัมมายูกนุสนุคุณนาคัมมาคาเดสลูคุณนาคัปปะคาเดสลูคุณนาคัปปะคาเดสลูคุณนาคัมมา ยูกนุสนุคุณนาคัมมาคาเดสลูคุณนาคัปปะคาเดสลูคุณนาคัมมาคาเดสลีคลียูกนุสนุคุณตาคัปปะคาเดสลูคุณนาคัปปะคาเดสลูคุณนาคัปปะคาเดสลูคุณนาคัมมาคาเดสลูคุณนาคัมมา ยะตานุคุณตาคัปปะคาลุสลูคุณตาคัปปะคาลุสลูคุณตาคัปปะ ยูคนุสนุคุณนุสนุคุณนุตนุคุณนุตนุคุณนุตนุ อีคนุสนุคุณตาคัปปะคาลุสลูคุณนาคัมมะคาลุสลีคลีคลี ยูคนุสนุคุณตาคัปปะคาลุสลูคุณตาคัปปะคาลุสลูคุณนาคัมมา ยูคนุสนุคุณุสนุคุณุสนุคุณุตนุคุณุตนุอีคนุสนุคุณตาคัปปาคลุสลีคลีคลี
ทำหากัน
ยูคนุสนุคุณตาคัปปาคลุสลูคุณนาคัมมา
เดี๋ยวคนคน
สาธุ
คุณุตนุคุณุตนุคุณุตนุ
มาหอดหิวหิวน้ำเลยพ่อ
หิวหิวน้ำหิวน้ำ เอาอีกสินใส่เอาอีกเอาอีกมันจะได้ชุ่มคอ
ครับผม
เบิดร้านค้าก็มีขวดเดียวโคโล
แม่นเอามาซื้อมาซื้อไกลๆเนาะครับอยู่นำทางบ่ซื้อนำอ้อยมาไว้นะครับผม
<laughs>
คือจังยิงผู้สาว
หูอีกเนาะว่าเฮามาซื้อไกลๆ
เออ เออ
แม่นคือจังบ่ซื้อคือจังตอนผู้สาวพาซื้อนำทางนำอ้อยเพิ่นนะครับ
โอ
เอ้า
โอ
ผม
เพิ่นเสียน้
้ เออ
ยะตาลูกุตตะคาลตาลูกุ
ใส่
ฝนฝนหยาดอ่ะ
ลุสลูกุนา
เพิ่นสิใส่ อันนั้นเนี่ย อันนี้ขันนั่นน่ะขันดีๆอยู่นะ
โอ้โหฮอดว่ามาซื้อไกลๆเนาะสินไส้เนาะ
เนาะ
ครับผม
เออ
โอ้คัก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 บ่ธรรมดา
อันนี้
สาธุค่ะเ
ยะตาลูกุตตะคายะกุลุสลูกุนตะ
มาฝากมาฝาก
มีขนม
กปา
ขนมมาฝากความเด้อ
ยูคลุสลูกุนตาคาลสลูกุลูคลูคลูคลูอีขนูสนูกุนตากปาคาลสลูกุนนาคมา
ขนมฝากสินไส้
ยูคลุสลูกุนตากปาคาลสลูกุนตาขยียูคลุสลูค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 ลูเออดีใจได้นะเด็กค่ะดุมครับผมสินใจจังก็มีเซียวมีผู้สาวมือบุญมันนะครับผมผู้สาวขอไปเบียร์ลังไม่เฮาลิ้นเต้นดึงเต้นดึงเซียวสินใจลิ้นยิ่งปืนบุนะครับผม
เออ โอ้ ได้ข่าวว่า
อยู่ เกี่ยวนำแต่ผู้สาว
โชคมานมานยังไงวะสินไส้ให้เลขเอ่อลาวบ่ฮะ
ครับผม
โอ้
ลูกหลานบอกมนุษย์เพิ่น
อืม
ให้ซื้อหกซองเก้าซองแต่มนุษย์กลับมามนุษย์เพิ่นดึกมนุษย์เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นได้สิบได้เศร้าเพิ่นดีใจอยู่พอดีเพิ่นก็ได้ทำบุญทำสน
อืม อืมสา
เพิ่นน่าให้มีโชคมีชัยได้ใหญ่ๆอีกเด้อเพิ่นว่าจังก็มาเล่นน้ำลูกน้ำหลานได้นิดได้หน่อยขอทำบุญไกลๆบ้านเมืองวังก่อนเพิ่นน่านะครับผม
โอ้จ้า คันต่อคัน คันรัฐบาลไทยเนี่ยคันเพิ่นโชคหมานเนี่ยโอ้เพิ่นก็สิมาตุ่มมาโฮมเลย นี่ก็ขึ้นฮอดสินไส้เด้ เอฟ ซี แฟนช่องก็ขึ้นฮอดสินไส้เด้เนี่ยลูก
ครับ
อืม
มือบ้านมือเงินก็มีมนุษย์เพิ่นมาเพิ่นรู้จักว่าหลังแม่เฮาสั้นสมสั้นเซลเพิ่นเอามาหุงมาตอนเอาเหนียวตำมาหุงมาให้เลย
อืม อืม
น้ำมะพร้าวมาให้น้ำน้ำดำมาให้ตอนน้ำเลย
อืม โอ้น้ำจ้ะ
เพิ่นนาวันนี้เพิ่นนามาจอบหนาก่อนจึงเอามะม่วงมาให้ฉันเพิ่นนะ
โอ้
ให้เสี่ยวกับผู้สาวเบิดเจ้าของท้องแห้ง
แม่นป่ะ
<laughs>
อาจารย์ชินใจก็มีผู้สาวมีมีผู้บ่าวมาเล่นน้ำ
เออเอาต้อนเอาต้อนแต่เซียวเบิดมันบ่ตา
ไอ้ก็เซลเขามาความกระป๋อมลูกรักเอิญเซลมาเอารถเตอร์ครับผม
อ
โอ
มื้อนี้บ่
ืม
้
เอิ้นมาเอามื้อนี้บ่ว่า
กับมือบ้านนี่ครับผมแจกเซลเตอร์เขามาความกระป๋อมลูกรักก็ให้เขาพูดละกวดพูดละกวดตัวต่อครับ
โอ
โอ้ ม
ว่าอยู่ไปสอบมันคือบ่มีว่ะ
เออเอาแกกเบิดเท่าใดแกกเบิดนั่นว่ายาย
อืมแจกเบิด
เจ้าของท้องแห้งตาวะ
พี่จางเดี๋ยวเซียวว่าเอากระป๋อมแรกเอาแต่ตาเท้าว่าบ่เอาเลยเลยบอกให้เซียวไปขายทางอื่นโหลดว่าซั่น
อ่า
ยาตาลูกุตตะกายากะลุสลูกุนตา
อืม
ท้องแห้งที่ท้องจักจั่น
อยู่คารุสลูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนตาคัปปา
อืม ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะพริกตำนานเนาะค่ะเป็นสมุนไพรโบราณเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิได้มาให้สินไส้เนาะค่ะเพิ่นฝนยาวิเศษให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อฮ้องว่าเป็น อ่าโอสถวิเศษซะเนาะบ่ได้ว่ายาเนาะพ่อเนาะ
อยู่กะลุสลูกุนตาคัปปาคารุส
อืม
โอสถวิเศษเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ
ลูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนูอยู่กะนุสนูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนุตนูกุนุตน
อ่า รุ่น หามลงรถนี่ตอนขึ้นนี่ได้ตอนขึ้นรถยางเลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยอืม
ู อยู่กนุสนูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนตา
อืม อืม
อยู่กนุสนูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนตาคัปปาอยู่กนุสนูกุนตาคัปปาคารุสลูกุนุตนูกุนุตนูกุนุตนู อยู่กนุสนูกุนุสนูกุนุสนูกุนุตนูผมร้านก็ได้ได้แจกเซียวนำ
ค่ะ อืมบัดนี้ก็สิขอโชคขอหมานนำมันสินใส่ฝากตอนเด้บัดนี้มีลาวมีฮานอยพร้อมเด้มื้อนี้
ครับผม
มีลาวมีฮานอยด้วยเด้อมื้อนี้
จำได้พร้อมเนาะเอาลูกเอาไว้หมองใดเนาะแม่เนาะ
อืม
อันน้อยอันใหญ่แม่พอ
<laughs>
อันนี้ขอนี้ขอเมียงวังขอปูแม่มาครับผม
ครับขอเวียงว่างพอ
เอามื้อนี้วัน
วันวันหยังวันวันศุกร์
มันสุกร์
วันศุกร์โอ้โห
อืมถูกแล้ว
ยาตาลูกุตตะกัปปะกะละสลูกุนนะกัม
ย่านเป็นวันเสาร์
อืม
มะกะละสลูกุนตะกัปปะกะละสลูกุนตะกัปปะยูกะลุสลูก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 ลู
ร้อนเกินไปคายบ่ได้ เอาไปเข้าตู้เย็นหนูดีจักบาทได้นั่น
อีกะลุสลูกุนตากัปมะคานะสนุกุนตากัปปะคาละตะลีกะลีกะลีกะนุสนุกุนตา
โหลดคลิปไว้บ่
อืม
กัปปะคาละสลูกุนตากัปปะ
อ่าสาธุ
อันนี้เมียงวังขอปูเด้อครับผม
โอ้เวียงว่างพ่อปู่เฮาเนาะนี่เนาะลูกเนาะบัดนี้รัฐบาลไทยเฮาได้ลูกมื้อวันที่หนึ่ง
ครับ
เมษาลูกขอนำเลย
ผม
อืมขอวันที่หนึ่งเมษาเลยนำเนาะลูกเนาะ เอาสาวเดียวจบรายการเลยเฮาบัดโค้งสุดท้ายหาจังไดเฮาค่อยว่าใหม่เนาะสินไส้เนาะ
ครับ ครับผม
อืม
ยะตาลูกุตตะกัปปะกะละสลูกุณะกัมมะกัมมะกะละสลูกุนตะกัปปะยูกะลุสลูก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 ลูอีขนุสนุกุนตากัมมะกะละสนุกุนตากะละตะลีคลีคลี ยูกนุสนุกุนตากัปปะกะละสนุกุนตากัปปะกะเลตะลีกนุสนุกุนุตตนุกุนุตตนุกุนุตตนุ ยูขนุสนุกุนตากัปปะคาเลสลีคลุสลูกุนตากัปปะคาเลสลูกุนตาคาลตนุ เอาสองตัวซ้ำนี้แหละครับผมเอาหลายตัวเดี๋ยวมนุษย์เขาว่าสื่อว่าเป็นเดี๋ยวเขาเป็นทุกข์อีก
สา สาธ
สาธุุ
ให้นำเอาคักๆเด้อครับมีสุขมีไส้เจริญเจริญ
ครับเอาไว้จังไดก็สินไส้เว้าใหม่เด้อให้นำเอาหยังก็
ว่าไม้ให้นำเอาคักๆครับผมให้มีสุขมีไส้เจริญเจริญปาดหน้าสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้นมนุษย์เขาจึงได้มีทั้งเงินมีใบเบียร์ได้ทำบุญทำสวนสงกรานต์ปีใหม่เฮานี่ครับผม
อือ โอ้สาธุ
อัน
นำเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อันสองอันนี้เลขเล่าบ่
เลขสองเอาก่อน
มาครับผม